สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะติดต่อพ่อหลองได้แล้วครับผมครับ เลขพ่อหลองครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเลขของพ่อกับ เขา16ครับพี่น้องเนาะ1661ตัวพ่อมักเลยครับผมเพิ่นมัก16กับ17ครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะเลขพ่อหลอง เนี่ยครับ16เลขวิ่งเพิ่นหลุดครับพี่น้องครับ เอามาแล้วครับพี่น้องงวดนี้1พฤศจิกายน68ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อหลอง เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อหลองเด้อครับผมครับ ไปถามข่าวพ่อนำครับพี่น้องเนาะพ่อก็ ติดต่อยากอยู่ครับผมช่วงนี้เพิ่นอาจจะบ่สำบายครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับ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 
ครับ
ครับ
เป็นยังไงพ่อครับผมสบายดีบ่ครับพ่
โอ้ยอยู่ที่ละไปว่าได้หรอกปานเนี่ยหางย่างได้อยู่
อย่างได้อยุ่นบ่
ครับ
กับโทรไปยามใดบ่รับแม่สายมัน
โอ้ย ขอหันบ่ได้เงินเลยลูกเร็วมาให้อ่ะ
โอ้ ลูกสาวมาให้
นั่น นั่นเดี๋ยวลูกว่าพระโทมาจะเรียกเอาไว้พอบอกด้วย
ครับ เป็นยังไงกับพ่อตัวนี้ขา
โอ้ยปวดที่เขาเองว่ะ
ปวดข้างเก่าบ่
ปวดขาเขาแล้ว
โอ้เนาะ หมอเขาวางได้ล่ะไปหาหมอไป
โอ้ยบ่ไปยักแค่แล้วไปเขาย้ายได้บ่ให้กิน พาตัวแก่ตัวพ่อมแล้วหมดเนื้อหมดแห้งแล้วก็เลยการลงเลย
ครับ ซื้อให้เด็กน้อยเอายามาให้ก็ได้ตัวเป็นนั่น เป็นหมออยู่
ครับ
ครับผม อัน งวดว่าหันพ่อก็มักเลข16 17 06 07เนาะครับผม
ครับ แต่ว่ามาถึงเลข61แล้ว
โอ้ ครับถือ61อยู่ครับพี่น้องพ่อก็มักเลข61 71วันนี้ งวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งว่าหันบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ งวดนี้
เลขพวกเขาตั้ง8901ไว้
เหลือ ครับ
8901 8901ไว้ อยู่ในเรื่องวัตถุตัวนึงอยู่แล้วซื้อแต่ได้ซื้อ60163ได้ซื้อ61
งวดนี้ได้พ่อบัดนี้
วันนี้เขาก็ตั้งเลข6789พุ่นเลยไว้
6 7 8 9
โอ้เจ้า012ซื้อใส่หูเจ้า345
ครับ
เลขวันนี้มักขีดไข่ได้
งวดนี้พอมักเลข ลักขี้
เลขขีดไข่
ท้าย
ครับ
ลักหน่วยเป็นขี้ครับผม
ครับ
หลักหน่วยขี้ ถ้ามีหลักหน่วย หลักสิบนี่จักจะเป็นคู่หรือขี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าให้ หลักหน่วยให้เป็นขี้ คู่ขี้ท้าย วิ่งตัวใดพองวดนี้ครับผม
เลขงวดนี้มัน9กับ3เด้อ
วิ่ง9กับ3
9กับ3เขาเลข9ใส่4 9 5รถ
โอ้
73 95เสีย
9573
นั่นแหละ
ที่พ่อจะซื้อนี่ไหมครับพ่อ นัก
ว่าจะซื้อเลขไอ้95ว่าจะซื้อขี้ไข่ว่าจะซื้อแม่นรู้ว่าแม่น มักเลข9มักเลข9 9เขาเลยมักเลขขีดวัน
ครับ
เพราะว่าเลขมันออกมาที่ เทือแล้วเรียกคู่บาทนี้มันต้อง ขีดท้ายรถ
อ๋อ สี่เทียแล้วบ่พ่อ
พอตัว
96 6กับเลขคู่ท้าย ย้อนไปก็เป็น978กับ คู่ท้าย ครับ ก้อนหนานั้นอีกครับผม พออะไรมาแล้วสิ
เลขวันนึงมันคู่ท้ายบาทนี้เขาเอาขีดท้ายรถ
ครับผม ครับ ตามประสบการณ์
เอา 95เอา 9 95กับวัน373รถ
95 73
เลข6มากก็ออก63รถเขาตั้ง6 7 8 9ไว้
ครับผม789 6มา63โหลดครับผม7359โอ้95ครับผม9กับ3พอเลขวิ่ง สูตรเดิมนั่นสูตรที่2นั่นก็มาเสียลงไปแล้วเด้อครับพ่อ
ครับ
ครับ ลงไปแล้วเดี๋ยวมาเทียบให้น้องเบิ่ง9กับ3สิมานำกันคือจังตะกี้บ่ล่ะพอเล
ครับ
ขวิ่งพอ วันนี้ได้9กับ3ครับ มัก3คู่เนี่ยบ่พอสิเล่นสิไปซื้อนี่
ครับครับ เขาตั้ง6 7 8 9ไว้
ครับ
คัน6มาที่63 7 9 73เลย
ครับ
คัน9มาก็9 5รถ5 9รถ
ครับผม ท้ายขี้ครับผม ท้ายขี้พอบอก เอาลองเบิ่งครับผม พอลองกับบ่มีแห้งครับพี่น้องเนาะ ยังเข้าใจว่าพอไปนั่งเล่นกับลูกอยู่ตลาดอยู่ ครับ ไปบ่ได้แล้วนอน จังใดก็ ให้ ลูกหลานมาเช็คเบิ่งแหน่พ่อ
ครับ
ที่เพิ่นเป็นหมอนะครับผม ครับ
เขาเรายาไว้กินก็เมื่อเนี่ย
ครับ FC เพิ่นกัน ให้ค่าน้ำชากาแฟอยู่เด้อพ่อถามหลานนำครับ
ครับ
เอา จังใดก็ให้ช่วงให้เซาเด้อพ่อ ลองกินยาลูกหลานมาให้เบิ่งครับ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณพ่อหลองครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง ชุดสรุปกันครับพี่น้องเนาะชุดสรุปกันก็คือเทิงสูตร2ที่เก่ามาแชร์ลงไปก้อนหน้านี้แล้วก็ เลขชุด เลขวิ่งของพ่อกับเลขที่พ่อมักครับผมแล้วก็เลขที่พ่อตั้งหลักไว้นำครับผมเอาจังค่อยมาเบิ่งกันครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขพ่อหลองครับนี่คือที่เก่ามาแชร์ลงไปก่อนหน้านี้เด้อครับผมเลขตั้งหลักสูตรที่2แม่ FC เพิ่นเอาเลขแถวบนไปวิ่นกันครับผมเพิ่นได้ ทุกงวดครับพี่น้องเนาะ ได้ทุกงวดครับไม่บนก็ล่าง789 012ครับผมแต่ว่าที่เก่ามาเชื่อเคยนำเสนอตลอดก็คือเด่นต้องมาแถวล่างครับผม3 4 5 6ครับ เอา หลังจากที่ได้สัมภาษณ์กับพ่อครับผมพ่อให้เลขวิ่ง9กับ3ครับพี่น้อง9กับ3เลขหลักเลขเด่นของเพิ่นที่เพิ่นตั้งสูตรใหม่ได้ครับผม6 7 8 9นี่คือตัวเด่น ครับเพิ่นว่าจะเอา0 1 2ประกบใส่หรือว่าจะเอา3 4 5ก็ได้ครับผม แต่ว่าก็ต้องยึด6 7 8 9ไว้ครับ เพิ่นว่าหลักหน่วยบนหรือว่าเลขท้ายบนจะเป็นคีย์ได้ครับผมเพราะว่าเป็นคู่มาอยู่4งวดแล้วเพิ่นว่าครับผมครับ ท้ายงวดนี้บนเป็นคีย์ครับผม2ตัวบนพอมาถ้าเก้ามากจะเป็น9 5ครับผม ครับ3มากจะเป็น7 3 6 3จังซี่ครับพี่น้องเนาะครับ9 5 7 3 6 3ก็คือเลขที่พอมักพอจะ ไปจัด3คู่นี่แหละครับผมครับ เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อหลองครับงวดวันที่1พฤศจิกายน68ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมท้ายคลิปนี้ ก็มาแชร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางตัวเลขของพ่อหลองครับผมครับ พ่อกันนัก3คู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน1พฤศจิกายน68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ